งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
มือใครที่คอยปั้นดาว เติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบ
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะ นางสาวศิริลักษณ์นวลชื่นนะคะ วันนี้เราก็เดินทางมาที่โรงเรียนวัดประตูใหญ่นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ท่านผอกันค่ะ เดี๋ยวเราไปหาท่านผอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะให้ท่านผอแนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับผมนายธนนนท์และดารัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประตูใหญ่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต2ครับ
ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน อะไรคือความทรงจำและเหตุการณ์ที่ประทับใจคะ
ก็สิ่งที่ประทับใจที่สุดตลอดการดำรงตำแหน่ง การเป็น ทำหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ก็ โรงเรียนวัดประตูใหญ่ถือว่าเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่เกิดความภาคภูมิใจในลำดับ เป็นลำดับแรกนะครับ เพราะว่า ท่านรองผู้อำนวยการณัฐการปังศรีวงศ์และก็คณะคุณครูเนี่ยมีสมรรถนะและก็มีความเป็นคุณครูเกือบทุกคนรวมถึงบุคลากรของเราครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าได้มีโอกาสมาร่วมงานกับคุณเก่งนะครับ แล้วก็ที่มีองค์ประกอบในความการทำหน้าที่ของการเป็นข้าราชการครูที่ดีเนี่ยในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นเปี่ยมเลยครับผม
และอะไรคือสิ่งที่ท้าทายที่ได้เผชิญมาคะ
สิ่งที่ถือว่าเป็นความท้าทายสูงสุดก็คือการได้เป็นหนึ่งในคณะผู้ร่วมก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 102 บ้านเกาะเต่าของจังหวัดตรังนะครับ เนื่องจากในระยะเริ่มต้น ของโรงเรียนดังกล่าวนั้นพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาความขาดแคลนทางด้านโอกาส และก็ตัวกระผมเองได้มีโอกาสได้ไปวางรากฐานรวมถึงการไปสร้างคุณภาพให้กับผู้เรียนจนเป็นที่ยอมรับของชุมชน ซึ่งนับว่าเป็นภารกิจที่ภูมิใจเป็นอันดับหนึ่งในฐานะที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 102 ครับผม
หากให้ท่านผอเลือกผลงานที่ภาคภูมิใจผอจะเลือกเป็นผลงานอะไรเป็นพิเศษคะเพราะอะไร
ความสำเร็จที่ ตัวกับผมเองมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งคือการได้ ทำหน้าที่ในการเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนโรงเรียนวัดประตูใหญ่ ให้ก้าว ขึ้นเป็นหนึ่งสถานศึกษาตามโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ รวมทั้งได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพื้นที่นวัตกรรมของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ความสำเร็จดังกล่าว สะท้อนให้เห็นถึงนโยบายที่สามารถที่ดำเนินการได้จริงและก็เป็นรูปธรรม และยังเป็นโอกาสในการส่งเสริมและสนับสนุนให้คณะคุณครู ได้มีสมรรถนะในการจัดการในการสอนรวมถึงการสร้างนวัตกรรมและผลงาน ได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลากหลายผลงานเหล่านี้ได้รับการยอมรับ และก็เป็นโอกาสที่โรงเรียนวัดประตูใหญ่ได้แสดงการเป็นแนวหน้าในส่วนของการจัดการศึกษาของสุราษฎร์ธานีเขต2ครับผม
อยากจะให้ท่านผอนะคะ บอกข้อคิดคติพจน์และก็คติประจำใจในการทำงานของท่านค่ะ
สำหรับคติพจน์แล้วก็หลักในการทำงานนะครับคิดเสมอว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
ท่านเห็นการเปลี่ยนแปลงใดในวงการการศึกษาปัจจุบันคะ
สำหรับการเปลี่ยนแปลงในวงการศึกษาปัจจุบันที่ได้เห็นชัดก็คือความสามารถของระบบการศึกษาของไทยในการปรับตัวและก็พัฒนามาตรฐานจนสามารถเทียบเคียงกับประเทศที่มีความก้าวหน้าด้านการศึกษาทั้งในด้านการจัดการเรียนการสอนการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนรู้และการพัฒนาครูผู้สอนให้มีความรู้ความสามารถและทักษะที่ทันสมัยการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วนในการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล
สุดท้ายนะคะ อยากจะให้ท่านฝากถึงผู้อำนวยการรุ่นต่อไปค่ะ
สิ่งที่จะฝากสำหรับผู้บริหาร ในน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับก็ขอให้ น้องผู้อำนวยการทุกท่านนะครับให้มีความสุขโดยยึดหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติหน้าที่และการดำเนินงาน ให้มีความปลอดภัยต่อชีวิตและการบริหารงานทั้งหมด โดยสร้างความมุ่งมั่นและก็สร้างความหวังให้กับลูกๆนักเรียนของเรานะครับเพื่อที่จะ ให้บุคคลเหล่านั้นที่เขาสร้างขึ้นมานะครับเป็น บุคคลที่จะต้องสร้างชาติและก็ประเทศชาติต่อไปนะครับนี่คือส่วนที่จะฝากน้องๆเอาไว้นะครับผม
ขอขอบคุณท่านผอ.ธนานนท์เป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ นางสาวปวิชยาสินน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต2รองผู้อำนวยการทุกท่าน หัวหน้ากลุ่ม ผู้บริหารสถานศึกษาของสุราษฎร์ธานีเขต2รวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาของอำเภอท่าฉางที่ได้ให้ความรักแล้วก็ความเมตตาในการทำงานนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่ารักทุกคนนะครับของสุราษฎร์ธานีเขต2ครับ
ค่ะ ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ที่ดิฉันได้อยู่กับท่านผอ.ธนนนท์ ลดารัตน์ดิฉันขอกล่าวเพียงสั้นๆว่าขอขอบคุณที่ท่านคอยสอน ทั้งยังให้โอกาสและสร้างโอกาสให้ได้ทำงานได้เรียนรู้งานต่างๆ สิ่งเหล่านี้มีคุณค่าที่ดิฉันจะจดจำและนำไปต่อยอดในเส้นทางการทำงานต่อไปค่ะ
ครับสำหรับ ความรู้สึกที่มีต่อท่านผู้อำนวยการธนนนท์ ลดารัตน์นะครับ ท่านเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามายกระดับคุณภาพทั้งครูและนักเรียน ด้วยการสร้างความภาคภูมิใจให้ตัวครูนะครับ แล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองรวมทั้งเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ ค้นหาและพัฒนาศักยภาพของตัวเองอย่างที่เป็นในปัจจุบันครับ
ผอ.คือผู้นำตัวจริง เก่งและดี เก่งงาน เก่งคน เก่งคิด เก่งตน และเก่งพัฒนาค่ะ
ผอ.เป็นแบบอย่างผู้นำที่เก่งทั้งด้านการบริหารและการวางแผนงาน ผอ.จะคอยแนะนำและคอยสอนงานคุณครูอย่างใกล้ชิดด้วยความเอาใจใส่ทำให้คุณครูทุกท่านนะคะสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นและก็มีกำลังใจในการทำงาน ถือว่าผอ.เนี่ยเป็นกำลังใจสำคัญในการพัฒนาโรงเรียนของเราให้มีคุณภาพค่ะ
ค่ะสำหรับ 3 สิ่งนะคะที่ประทับใจในตัวท่านผอ.นะคะ 1 ค่ะ ท่านเป็นผู้ให้ ให้งาน ให้โอกาส ให้ความรู้ ให้เวลา และให้กำลังใจ จนกลายเป็นแรงผลักดันให้ครูและนักเรียนของเราก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน 2 ค่ะ ท่านเป็นคนละเอียดทุกเม็ดค่ะ ใส่ใจรายละเอียดทุกงานตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ เมื่อเจอปัญหานะคะ ท่านก็จะนำมาปรับมาแก้ไขทำให้งานและผลสัมฤทธิ์ของเราดียิ่งขึ้น และ 3 ค่ะ เต็มทุกงาน ไม่ว่าจะงานเล็ก งานใหญ่ ท่านจะทำเต็มที่เต็มเวลาเต็มความสามารถทำให้งานของเราสำเร็จลุล่วง และก็น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ผอ.เป็นผอ.ที่เก่งและยังเปิดโอกาสให้นักเรียนทำความสามารถอย่างเต็มที่ และจัดกิจกรรมนักเรียนเพื่อให้นักเรียนเดินตามฝันของตนเองได้ค่ะ
หนูรู้สึกดีใจค่ะที่มีผอ.ที่ดี ท่านมอบโอกาส มอบความสุขให้แก่โรงเรียนของเราค่ะ
ผมรู้สึกดีใจที่ผอ.ได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนทุกคน อีกทั้งผอ.ยังมอบโอกาสให้กับเด็กนักเรียนทุกคนอีกด้วยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงเรียนวัดน้ำพูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณครูแนะนำตัวเองก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูวิภารัตน์เลขานุกิจ ชื่อเล่นว่าคุณครูหลังค่ะ สอนชั้นประถมศึกษาปีที่1โรงเรียนวัดน้ำพุค่ะ
เริ่มเข้าสู่คำถามแรกกันเลยนะคะทำไมถึงเลือกมาเป็นครู และตลอดชีวิตการเป็นครูเนี่ยนะคะ มีช่วงไหนที่เราคิดว่านี่แหละคือความสุขที่แท้จริงของการเป็นครูค่ะ
การที่เลือกมานะคะ ครั้งแรกเลยของการเข้าเรียนนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจค่ะ พอดีเพื่อนก็ชวนเรียนให้ไปเป็นเพื่อนเขา ก็พยายามค่ะ จริงๆก็คือจบบรรณารักษ์ แต่คราวนี้ก็คิดว่าการสอบบรรจุก็นึกถึงคุณครูใหญ่คนแรก ชื่อคุณครูแพรต้นรังค่ะ ยามที่ฝนตก น้ำท่วมสนามเห็นคุณครูใหญ่เนี่ยจับจอบจับเสียมไปเปิดทางน้ำประกอบกับท่านก็สอนชั้นป.1 เองด้วยค่ะแล้วก็เห็นคณะครูในโรงเรียนเนี่ยมีการทุ่มเทเสียสละมุ่งมั่นตั้งใจสอนเด็กนักเรียนนะคะ ก็เลยแบบว่าเออเนี่ยตัวเองนะถ้าเกิดได้ทำงานบ้างพอได้ไปทำจริงๆก็นึกถึงคุณครูเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็พอเราเห็นที่เด็กเขาตั้งใจพยายามจะทำอะไรแล้วเขาทำไม่ได้เราสอนให้เขาทำได้ก็รู้สึกว่าเออตัวเองมีความสุขนะที่สอนให้เด็กเขาได้มีความรู้ ได้มีความตั้งใจที่จะทำให้ได้ค่ะ
คำถามที่สองนะคะ ในแต่ละรุ่นแต่ละยุคเนี่ยนักเรียนก็จะแตกต่างกันไป คุณครูมีเคล็ดลับแล้วก็มีวิธีการสร้างแรงบันดาลใจยังไงบ้างคะให้กับนักเรียน
อ๋อค่ะ ด้วยยุคแต่สมัยก่อน เด็กเขาก็เชื่อฟังคุณครูเนื่องจากว่าไม่มีตลาดนัดไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เด็กๆเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการความคิดสร้างสรรค์กล้าแสดงออกแล้วก็ไปใช้เทคโนโลยี แต่ด้วยการที่ว่ายุคสมัยไหนก็ช่างเด็กก็ยังต้องการความรัก การดูแลการเอาใจใส่ความอบอุ่นกำลังใจจากคุณครูเสมอที่จะต้องคอยดูแลเขาอย่างใกล้ชิดค่ะ
คำที่สามนะคะ ข้อคิดคติพจน์และก็คติประจำใจในการทำงานของคุณครูเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะตลอดชีวิตการทำงานครูยึดคติว่า สอนด้วยหัวใจ รักศิษย์มีความรักความเมตตาเสมือนว่าเขาเป็นลูก แล้วก็คอยถามไถ่ความทุกข์สุขมีปัญหาอะไรถ้าเราเข้าถึงเข้าใจเขาเขามีอะไรเขาก็จะบอกเราเราก็จะได้ช่วยเขาแก้ปัญหาค่ะให้เขามีความสุขให้ดีเป็นเด็กที่ดีมีคุณธรรมอะไรแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้คุณครูฝากข้อคิดและก็คำแนะนำให้กับน้องๆรุ่นใหม่และน้องๆนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบมาเป็นครูนะคะ
คุณครูคิดว่างานครูเนี่ยเป็นงานที่หนักและเหนื่อยแต่ถ้าเราตัดสินใจและเรามุ่งมั่นคิดถึงเด็กยึดเด็กเป็นสำคัญไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราร่วมแรงร่วมใจมีความสามัคคีปัญหานั้นก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูวิภารัตน์เลขานุกิจเป็นอย่างมากนะคะ ที่ให้เกียรติเรามาสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวนิตยาแสงเดชนะคะคุณครูโรงเรียนวัดน้ำพุค่ะวันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้เป็นตัวแทนคุณครูมากล่าวความรู้สึกที่มีต่อผู้เกษียณอายุราชการนะคะก็คือคุณครูวิภารัตน์เลขานุกิจค่ะซึ่งเป็นคุณครูที่เป็นทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็พี่ๆที่อยู่คู่กับน้องๆโรงเรียนวัดน้ำพุมายาวนานค่ะ ซึ่งความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ตลอดเวลาที่ได้ร่วมงานกับคุณครูวิภารัตน์เลขานุกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานสอน งานเอกสาร งานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียนนะคะ หรืองานกิจกรรมอื่นๆนะคะ ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมด้วยความสามารถ เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเท แล้วก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษากับน้องๆในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าน้องๆหรือพี่ๆคนอื่นๆ หรือตัวดิฉันเองค่ะ ที่ไปขอคำปรึกษาในเรื่องใดๆ คุณครูก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำแนวคิดดีๆมาตลอดนะคะ และท่านก็เป็นแบบอย่างของ การเป็นครูที่แท้จริงนะคะ มีจิตวิญญาณของการเป็นครูที่แท้จริง เพราะคุณครูได้เคยบอกว่าการเป็นคุณครูไม่ใช่แค่เพียงการสอนหนังสือนะคะ เราต้องเข้าถึงหัวใจของเด็กด้วยนะคะ แม้ว่าหลังจากนี้นะคะ เราจะไม่ได้พบเจอกับคุณครูวิภารัตน์ที่โรงเรียนเป็นประจำเหมือนทุกๆวันทุกๆเช้านะคะ แต่ความทรงจำดีๆที่ได้เคยมีร่วมกันนะคะ ทั้งด้านการทำงาน การใช้ชีวิตต่างๆนะคะ ก็ยังคงอยู่ในใจของพวกเราคุณครูโรงเรียนวัดน้ำพุเสมอไปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ในนามของคณะครูทุกท่านนะคะ ก็ขออวยพรให้คุณครูวิภารัตน์เลขานุกิจนะคะ หรือคุณครูรังนะคะ มีความสุขหลังจากเกษียณนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขปลอดภัย แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หากมีโอกาสนะคะ ก็ขอให้คุณครูนะคะ กลับมาเยี่ยมเยียนพวกเราที่โรงเรียนได้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาวดีวิเศษแก้ว เป็นตัวแทนของคณะครูโรงเรียนวัดน้ำพุ มากล่าวแสดงความรู้สึก ในฐานะของ รักษาการนะคะ ก็ความรู้สึกวันนี้นะคะที่มีต่อคุณครูวิภารัตน์รู้สึกตื้นตันใจ นะคะ เพื่อแสดงความยินดีกับครูวิภารัตน์นะคะ คุณครูวิภารัตน์นะคะ เป็นครูที่อยู่มานานนะคะ มีความทุ่มเททั้งทางเรื่องด้านเวลา การงาน หน้าที่นะคะ ทุ่มเททุกอย่างเพื่อโรงเรียนนะคะ และพร้อมที่จะให้คำปรึกษาน้องๆทุกคน นะคะ และยังมี เสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณครูในการทำงาน เพื่อ พัฒนาโรงเรียนให้มี คุณภาพ นะคะ คุณครูวิภารัตน์นะคะ เป็นคุณครูที่สามารถปรึกษาได้ ให้คำปรึกษาได้ดี ให้คติสอนใจแก่น้องๆทุกคนในการทำงาน นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้คุณครูวิภารัตน์ นะคะ มีความสุขหลังจากเกษียณอายุราชการ กับครอบครัวนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดจน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ขอให้มีความสุขกับครอบครัวและ สนุกสนานกับ การทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ
พวกเรารักคุณครูรำมากที่สุดในโลก เย้ หนูรักคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณครูแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูนวรัตน์รัตนะค่ะ คุณเป็นคุณครูจากโรงเรียนชุมชนวัดจันทารามค่ะ
คุณครูนวรัตน์เริ่มบรรจุตั้งแต่ปีไหนคะ
ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2537 ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว อำเภอพุนพินค่ะ
ตอนนี้ได้รับ ราชการมากี่ปีแล้วคะ
32 ปีค่ะ
เราจะเริ่มสัมภาษณ์คุณครูนะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์ทำงาน เดี๋ยวมาเริ่มคำถามแรกกันเลยค่ะ ทำไมถึงเลือกประกอบอาชีพครูคะ
ก็มีใจรักนะคะ คิดว่า การศึกษาก็ช่วยเปลี่ยนชีวิตของคนนะคะ คุณครูก็คือเป็นผู้สร้างอนาคตนะคะ ของชาติค่ะ
และตลอดชีวิตการเป็นครูนะคะ มีช่วงเวลาไหนบ้างคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าการเป็นครูเนี่ยมีคุณค่า
ความสุขนะคะของคุณครูก็ได้เห็น ลูกศิษย์นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จ
การสอนนักเรียนในแต่ละรุ่นในแต่ละยุคเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงคะ
คือนักเรียนสมัยก่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเชื่อฟังคุณครู แล้วก็ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะ คนเมื่อก่อนนะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ นักเรียนกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าถึง ข้อมูลเร็วนะคะ แต่มีสิ่ง รบกวนเยอะนะคะ
ครูมีเคล็ดลับในการเข้าถึงนักเรียนยังไงคะ
ก็เข้าใจนะคะ ต้องทำความเข้าใจ โลกของเด็กนะคะ ฟังให้มากนะ เป็นคุณครูฟังให้มาก แล้วก็ พูดน้อยๆนะ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดี ทีนี้ฟังนักเรียนให้มาก พูดให้น้อยนะคะ สอนให้ตรงใจค่ะ ครูไม่ใช่แค่ผู้สอนนะคะ แต่เป็นผู้สร้างคนนะคะ ตลอดการต่อการทำงานคณะนะคะ ยึด หลักคำว่า ความรักและความเมตตานะคะที่ให้แก่ศิษย์นะคะ คือหัวใจของการเป็นครูเมื่อเรามีความรักกับความเมตตาให้กับศิษย์แล้วสิ่งอื่นเราก็จะทำได้ หลายอย่างนะคะเช่น วิธีการสอน ดูแลเรื่อง ต่างๆได้เสมอค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้คุณครูฝากถึงครูรุ่นใหม่นะคะแล้วก็น้องๆนักศึกษานะคะที่กำลังจะจบใหม่นะคะ
ครูคือผู้สร้างอนาคตของชาตินะคะ ฝากถึง นักศึกษาที่ จะเข้ามาเป็นครูนะคะให้รักศิษย์เหมือนลูกนะคะพัฒนาตัวเองตลอดเวลาและก็ยึดมั่นในคุณธรรมค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณครูนวรัตน์นะคะที่ให้ข้อคิดนะคะแล้วก็แนะนำสำหรับคุณครูรุ่นใหม่ที่จะเข้ามานะคะแล้วก็น้องๆนักศึกษาที่กำลังเรียนครูอยู่ในวันนี้นะคะขอบคุณครูนวรัตน์มากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูรัชนีวรรณ รัตนดำรงนะคะ ค่ะสำหรับความรู้สึกนะคะที่มีต่อคุณครูนวรัตน์นะคะ ก็ อันดับแรกเลยค่ะ ใจหายค่ะ เพราะว่า อยู่กันมาหลายปีนะคะ กับคุณครูนวรัตน์ ตอนที่พี่มาอยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะ ตอนนั้นก็คือสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ยังจำความประทับใจครั้งแรกได้ คุณครูนวรัตน์ก็เข้ามาบอกว่า น้องน้ำ ถ้าน้องน้ำมีอะไรให้พี่ช่วย น้องน้ำบอกได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ นั่นเป็นความประทับใจนะคะ ที่มีต่อคุณครู เมื่อเรามาได้ร่วมงานกันค่ะ คุณครูก็เป็นคนที่ มีน้ำใจค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือ มีอะไรก็จะช่วยจะถามนะคะ ว่ามีอะไรให้ช่วยบ้าง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณครูก็จะเป็นคนที่มีความตั้งใจค่ะ ขนาดคุณครูจะเกษียณอยู่แล้วเนี่ย 2-3 วันเนี่ยนะคะ ที่จะถึงเนี่ยค่ะ คุณครูจะมาโรงเรียนแต่เช้า ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเกือบทุกวันเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดีค่ะ แล้วก็รักเด็กนะคะสำหรับส่วนตัวแล้วก็ เสียดายมากค่ะ แต่ก็ยินดีนะคะกับคุณครูที่จะได้พักผ่อน ในวัยเกษียณอายุราชการค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่สุปริยาปานเมืองนะคะ สอนอยู่ชั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2-3 ในวิชาภาษาไทยนะคะ ก็ร่วมงานกับพี่นวรัตน์มาเกือบ 20 ปีค่ะ พี่เขาเป็นคนมีน้ำใจนะคะ เป็นคนอารมณ์ขัน นะคะช่วยเหลือ เพื่อนครูในเรื่องของ เรื่องต่างๆ อย่างเช่น ในเรื่องของอาหารการกินนะพี่เขาเก่งนะคะ อาจจะมีอะไรเมนูต่างๆเนี่ยมาแนะนำ ในแต่ละวัน แล้วก็สำหรับเด็กๆนะคะ พี่เขาจะรักนักเรียนนะคะ แล้วก็
สงสารในนักเรียนที่ นักเรียนบ้านค่อนข้างที่จะลำบากนะคะมาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนครูนะคะแล้วก็ช่วยเหลือสิ่งที่พี่ก็ช่วยได้ก็คือในเรื่องของ อาหารขนมเล็กๆน้อยๆที่ก็มาฝากนักเรียนนะคะสำหรับบ้านที่เด็กที่บ้านลำบากยากจนนะคะแล้วก็หลังจากเกษียณนะคะอยากให้ พี่นวรัตน์ดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะหลังจากนี้ก็ได้พักผ่อนยาวๆนะคะขอฝากพี่นวัฒน์นะคะดูแลสุขภาพรักนะคะ
คะน้องระดามีความรู้สึกยังไงกับคุณครูนวรัตน์บ้างคะที่ คุณครูนวรัตน์จะเกษียณอายุราชการแล้วอะค่ะ
รักคุณครูแล้วก็คิดถึงคุณครูค่ะ
อ๋อแล้วคุณครูนวรัตน์ใจดีไหมคะ
ใจดี
อ๋อใจดีนะคะเอานาทีละคะนาทีมีความรู้สึกยังไงกับคุณครูนวรัตน์บ้างคะลูก
คุณครูนวรัตน์ไม่ได้มาสอนแล้ว
คุณครูนวรัตน์ไม่ได้มาสอนแล้วแล้วเป็นยังไงคะนาที
เสียใจที่คุณครูนวรัตน์ไม่ได้มาสอน
อ๋อเสียใจที่คุณครูไม่ได้มาสอนแล้วคิดถึงไหมคะ
คิดถึง
รักคุณครูไหมคะ
รักครับ
โอเคค่ะ